สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้มาพ้อกับช่างประสานอีกแล้วนะครับก่อนอื่นนะครับช่างประสานต้องขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่น่ารักนะครับที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ จนตอนนี้มีผู้ติดตามช่างประสานไปเราอ่าสามหมื่นกว่าแล้วนะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณหลายๆนะครับ เอฟ ซี ของช่างประสานนะครับ อ่าบ่ว่าจะเป็นภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานนะครับ เพื่อนบ้านนะครับสปปนะครับทั้งกัมพูชาทั้ง อ่าเมืองนอกเมืองหน้าก็ยังมีนะครับเกาหลีก็ยังมีนะครับอันนี้ช่างประสานกับต้องขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อ่าเมื่อนี้ช่างประสานซีบีเรื่องนะครับมาบอกสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับเหตุการณ์ของรถเกี่ยวซึ่งอ่าพบปัญหาหลายอย่างนะครับแต่ว่ามื้อนี้ช่างประสานจะเอาอ่าปัญหาของเครื่องยนต์มาบอกอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับซึ่งเหตุการณ์มันเพิ่งเกิดขึ้นมาบ่กี่มื้อเองนะครับ ซึ่งตัวนี้นะเรื่องนอกหลายแห่งครับมีเคสที่มาล่าสุดนี่คือท่อน้ำแตกนะครับท่อน้ำแตกและเฮ็ดให้เครื่องความร้อนขึ้นนะครับเครื่องนอกเลยนะครับไปเบิ่งชิ้นส่วนครับชิ้นส่วนลูกสูบนะครับเห็นบ่ครับลูกสูบใหม่นะครับ อ่าแหวนติดนะครับ กระบอกสูบนะครับหรือว่าเสือสูบนะครับเป็นห้อยนะครับ ซึ่งจะเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องซึ่งอ่าได้เสียเวลาแห้งนะครับเสียเวลาจอดซ่อมนะครับเสียเวลาอ่า ทำมาหาเงินนะครับ ช่างประสานก็เลยอยากอยากฝากนะครับรถที่บ่ทันมีปัญหานะครับ ให้ตรวจสอบนะครับอ่าท่อน้ำนะครับคันท่อน้ำเฮามันแข็งมันกรอบมันมีห้อยรั่วซึมนะครับอันนี้ก็ให้เฮาเปลี่ยนซะนะครับท่อน้ำอ่าตัวนี้หน่อยนะครับบ่ว่าจะเป็นท่อตรงท้ายน้ำมันเครื่องท่อตรงอ่า ออกจากหม้อน้ำนะครับนะครับ ถ้ามันแข็งนะครับหรือว่ามันเป็นมีห้อยรั่วซึมนะครับก็ให้เปลี่ยนใหม่นะครับเด้อเพื่อป้องกัน ชิ้นส่วนของเฮาเสียหายนะครับและอีกอย่างหนึ่งครับเวลาเฮาเกี่ยวข้าวนะครับให้เฮาสังเกตอุณหภูมิความร้อนนะครับอยู่แผงหน้าปัดนะครับคันมันเตือนนะครับกะฟ้าวตรวจสอบนะครับให้เบาเครื่องเนาะคันมันเตือนเบาเครื่องนะครับแล้วก็เปิดฝาครอบต่างๆนะครับเบิ่งว่าน้ำมันมีอ่ามันมีน้ำรั่วน้ำซึมบอนะครับมีฝุ่นไปอุดตันแผงหม้อน้ำมันบอนะครับ อันนี้ก็ให้เฮาตรวจสอบนะครับแล้วก็นะครับคันพอก็ให้ทำการแก้ไขได้เลยนะครับสาเหตุที่ท่อน้ำตัวนี้แตกนะครับเพราะว่าความร้อนมันขึ้นสูงนะครับพอความร้อนมันขึ้นสูงอุณหภูมิมีแรงดันนะครับเนาะในหม้อน้ำมันมีแรงดัน อ่าอุณหภูมิเครื่องยนต์สูงน้ำนะครับมีแรงดันนะครับพอมีแรงดันปุ๊บ อ่าบางที่มันจะล้นออกอ่าฝาหม้อน้ำถังพักนะครับแต่บางที่มันล้นออกแล้วมันก็ยังอ่าบ่ไหวนะครับมันก็ต้องอ่าท่อนะครับซึ่งมันแข็งมันหยังนะครับเนาะมันเกิดเหตุให้ท่อแตกนะครับพอท่อแตกปุ๊บก็เหตุให้ชิ้นส่วนนะครับของเครื่องยนต์เฮาเสียหายได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ผู้ที่ใส่รถนะครับต้องระมัดระวังและก็ตรวจสอบนะครับทุกมือนะครับตัวนี้นะครับอาจจะมือหนึ่งถึงสองเทื่อเลยนะครับเพราะว่ารถเกี่ยวเฮานะครับเร่งรอบทีนึงต้องเร่งรอบสูงสุดแม่นบ่ครับอ่า นั่นแหละครับซึ่งเครื่องยนต์มันจะทำงานหนักนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สายพานนะครับได้ฝากย่ำๆช่างประสานจะย่ำๆสายพานนะครับสายพานกับฝุ่นนะครับนี่แหละแผงฝุ่นที่ไปเกาะตามแผงหม้อน้ำนะครับตัวนี้นะครับย่ำแห้งนะครับว่าจะคลิปใดก็จะบอกถึงสายพานเพราะว่าสายพานนี่ตัวสำคัญเลยนะครับสายพานนี่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับฝากพ่อแม่ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับไปตรวจสอบรถเจ้าของนะครับเด้อคันสายพานชำรุดคันท่อแข็งมีน้ำซึมน้ำยังนะครับก็ให้เปลี่ยนนะครับหรือลดความร้อนขึ้นฤดูนี่ก็ระวังไว้กับเปลี่ยนก็ดีนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับดูแลรถเจ้าของนะครับ เพื่อจะบ่ให้ สูญเสียรายได้นะครับเนาะนะครับช่วงนี้ช่วงเก็บเกี่ยวข้าวกับไก่จะเบิดนะครับก็ฝากนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับขั้นมีขั้นคิดว่าคลิปที่ช่างประสานเฮ็ดเนี่ยมันมีประโยชน์กับแบ่งปันให้ หมู่พวกนะครับหรือคนหูจักพ่อแม่พี่น้องคนที่เราหูจักนะครับให้เพิ่นได้หูท่านนะครับจะได้ตรวจสอบรถเจ้าของบ่ให้มันเกิดปัญหาแบบช่างประสานเอามาบอกนี่นะครับ เพราะฉะนั้นนะคะก็ฝากนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องตรวจสอบรถเจ้าของเด้อนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ